MG EXTENDER กระบะแคปตัวท็อป เสริมหล่อด้วยชุดแต่งรอบคันและล้อแม็กขอบ18แบบออฟโรด สวัสดีค่ะ พบกับน้องเบนซ์อีกแล้วนะคะ จากช่อง Carforyou ค่ะ วันนี้เบนซ์จะมารีวิวนะคะ กระบะแคปตัวท็อปของ MG EXTENDER ค่ะ 6 MG นะคะ เกียร์ 6 สปีดตัวท็อปของเราค่ะ วันนี้เบนซ์มีชุดแต่งหล่อๆนะคะ กับล้อแม็กเท่ๆนะคะสไตล์ออฟโรดมาให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวคันสีขาวกันดีกว่านะคะ ตัวรุ่นคันสีขาวของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ ขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบค่ะ 161 แรงม้า 375 นิวตันเมตรค่ะ คันนี้นะคะ ความโดดเด่นของเขาอยู่ที่ตัวชุดแต่งรอบคันค่ะ คันนี้จะเป็นชุดแต่งรอบคันของ S Sporty นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะคิ้วด้านหน้าของเขานะคะ จะมีติดชื่อรุ่นนะคะคำว่า EXTENDER เข้าไปค่ะกระจังหน้าเป็นสีดำเงาค่ะ ซึ่งปกตินะคะเขาจะเป็นสีโครเมียม แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตค่ะ แล้วก็ดึงดูดสายตาให้กับรถคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวชายด้านล่างนะคะ ตัวชายด้านล่างของเขาค่ะ จะเป็นชิ้นงานนะคะ ขนาดใหญ่ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาวตัดด้วยสีดำนะคะ แล้วก็มีการเล่นเส้นสายนะคะ ด้วยแถบสีแดงค่ะทำให้รถคันนี้นะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ
Every time I'm in the street, I hear Man down, where you from?
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวล้อแม็กออฟโรดกันนะคะ เป็นแม็กออฟโรดนะคะ ที่เราได้ทำการตกแต่งนะคะ เปลี่ยนให้กับรถคันนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความเท่ความลุยนะคะแม็กตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กสีดำเงานะคะ ตัดด้วยเส้นสายสีแดงนะคะ ตัวนี้เพิ่มความเท่นะคะ ให้กับตัวรถ ขนาดยางนะคะ จะเป็นยางแบบออฟโรดค่ะ ขนาด 265 นะคะ 60 นะคะ R18 ค่ะ ก็แก้มยางหนาๆแบบนี้นะคะ พร้อมลุยแน่นอนค่ะ ตัวซุ้มล้อของเขานะคะ ก็จะติดเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ เป็นคิ้วล้อสีดำด้านนะคะ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวฝาครอบกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีดำเงา ตัดด้วยเส้นสายสีแดงนะคะ กระจกมองข้างของเราเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้านหลังของเรานะคะ ที่ติดมากับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งค่ะ ของเขาจะเป็นในส่วนของตัวสีดำเงานะคะ ลวดลายนะคะ เป็นแบบทรงสปอร์ตค่ะ แล้วก็ ถือว่าเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ ฝาท้ายกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะพี่ๆอาจจะเห็นว่า สวยงามมาแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ชุดแต่งนะคะที่มากับตัวรถนะคะ แต่ว่าเป็นออปชันนะคะที่มาพร้อมกับตัวรถเลยค่ะ ตรงนี้คือจะเป็นตัวฝาท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดง แล้วก็กันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะถือว่าเข้ากันกับตัวชุดแต่งที่เราให้มากันเลยทีเดียวนะคะ
'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you.
เดี๋ยวเราลองไปดูตัวสีเทากันบ้างนะคะ ตัวนั้นก็ไม่ได้ใส่ชุดแต่งนะคะ แต่ว่าจะมีเพิ่มในส่วนของตัวล้อแม็กออฟโรดกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ค่ะมาถึงในส่วนของรถคันสีเทากันบ้างนะคะ คันนี้นะคะไม่ได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ จะเป็นรถเดิมๆนะคะ มาจากโรงงาน ซึ่งพี่ๆจะเห็นได้ว่านะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าในส่วนของคันนี้ค่ะ เราจะมีการเพิ่มเติมในส่วนของตัว Mac Off Road มาให้ค่ะ Mac Off Road คันนี้นะคะ จะแตกต่างจากคันเมื่อกี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเพิ่มความเท่ความดุดันเข้ามาให้นะคะ เพื่อให้เหมาะกับสีของตัวรถค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ สีดำตัดด้วยสีเทาค่ะ หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ 26560 R18 ค่ะ ก็ถือว่าเข้ากันกับตัวสีรถมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ตัวเดิมๆของเขาก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แบบนี้ค่ะ พร้อมกับตัวมือจับด้านข้างนะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมเหมือนกันค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ เราก็จะมีฝาท้ายมาให้นะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้ค่ะฝากแคมเปญและโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่สนใจออกรถ MG EXTENDER กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ MG EXTENDER กระบะแคปตัวท็อปของเรานะคะ วันนี้เบนซ์มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะ รถ MG EXTENDER คันนี้ราคาปกติอยู่ที่ 739,000 บาท แต่วันนี้เราไม่ขายค่ะ ใครที่จองและรับรถกับน้องเบนนะคะ รับสิทธิพิเศษไปเลยค่ะ ราคา 469,000 บาทค่ะ พร้อมกับตัวชุดแต่งหล่อๆเท่ๆ หรือว่าพร้อมแม็กแบบนี้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจสามารถนะคะ ทักมาสอบถามสามารถทดลองขับนะคะ กับน้องเบนได้เลยที่ MG Milestone สาขาลำลูกกาค่ะ หรือว่าตามช่องทางการติดต่อที่น้องเบนให้ไว้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องเบนขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะพาไปชมกับรถรุ่นไหนอีกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ